ครับข่าวที่สองนะฮะผมเอามาจากหนังสือพิมพ์ประชาชาติธุรกิจนะครับ ก็เขาพาดหัวข้อข่าวไว้ว่าแบงก์ชาติอัด Soft loan แสนล้าน ปล่อยกู้ เอส เอ็ม อี สู้ดอกเบี้ยขาขึ้นเออมาอีกมาอีกชอบชอบ <laughs> จะไปขอกู้อีกสักหนึ่งล้าน เขามีมาแสนล้านผมขอแค่ล้านเดียวอ่ะ <laughs> เพราะเคยได้มาแล้วล้านหนึ่ง แล้วผมก็ผ่อนตรงด้วยนะเออผ่อนตรงมา หกเจ็ด เดือนแล้วนะอืม อ้าวนะครับแบงก์ชาติอัด Soft loan หนึ่งแสนล้าน ดีเดย์ หนึ่งกันยายนนี้อ่าปล่อยกู้ดอกเบี้ยต่ำสองปีแรก สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีโครงการนะครับชื่อโครงการเขาชื่อว่าสินเชื่อเพื่อการปรับตัวผลักดันธนาคารพาณิชย์ปล่อยกู้พยุง เอส เอ็ม อี ลงทุนสู้วิกฤตดอกเบี้ยขาขึ้นนะครับกสิกรกรุงเทพเร่งสำรวจความต้องการพร้อมมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้กลุ่มเปราะบาง เค เค พี ประเมินกนง.ปรับขึ้นดอกเบี้ยต่อเนื่องถึงปีหน้าสกัดเงินเฟ้อ คาดแบงก์อั้นดอกเบี้ยเต็มที่ได้หกสัปดาห์ อ่ะโอเคนี่เขาเขาโปรยหัวข้อข่าวคลังสั่งแบงก์รัฐตึงดอกเบี้ยอ่ะ ตอนนี้นะพอออกมาตรการนี้มาทุกแบงก์รวมกันตื่นตื่นเต้นเนี่ยเลยเฮ้ยเอา Soft loan มากู้ให้แม่งกู้ Soft loan เนี่ยไว้แล้วมันเอาเงิน Soft loan มาจ่าย เงินกู้ให้เรา <laughs> นะเพราะ Soft loan เป็นเงินของธนาคารแห่งประเทศไทย คือแบงก์ชาติแต่แบงก์ชาติรู้ทันแล้วนะครับไม่แน่ใจแบงก์ชาติฟังผมเปล่า <laughs> ไอ้เงินกู้ Soft loan ใหม่ในแบงก์ชาติบอกมาแล้วนะครับว่า ห้ามเอาไปจ่ายหนี้นะครับให้เอาไปปรับปรุงเอาไปฟื้นฟูจริงไม่ห้ามไม่ให้เอาไปจ่ายหนี้ เออแล้วจะจะเอาจะไม่เอาไปจ่ายหนี้ได้จริงๆหรือเปล่าล่ะสมมติเป็นหนี้ธนาคารกสิกรไทยแล้วมีวงเงินเดิมอยู่ประมาณสักสามสิบล้านเนี่ยกสิกรให้เพิ่มอีกสัก ห้าล้านเนี่ย แล้วพอได้เงินกู้ไปกสิกรบอกอ่าได้เงินกู้ Soft loan ไปห้าล้านมึงเอามาจ่ายดอกเบี้ยที่มึงติดกูอยู่สามสิบล้านด้วยนะมันก็พูดไม่ออกนะแล้วถ้าไม่จ่ายมันเดี๋ยวมันก็ดึงบัญชีมึงก็ดึงเงินไปได้เลยนะ <laughs> แต่แบงค์ชาติบอกว่าสินเชื่อ Soft loan ตัวนี้ห้ามเอาไปจ่ายห้ามเอาไปชำระหนี้เดิมที่มีอยู่ที่มีอยู่เนี่ยห้ามเอาไปชำระหนี้เดิมแต่มันจะควบคุมได้ยังไงอันนี้ไม่แน่ใจ นะเอาไปดูเนื้อหาสาระกันดีกว่า นะครับก็คือเขาบอกว่าหลังจากที่กนง.เนี่ยฮะลงมติหกต่อหนึ่งเสียงให้ขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะกลายมาเป็นดอกเบี้ยมาตรฐานของประเทศไทยอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้อยู่ที่ระดับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ มานานกว่าสองปีนะครับตอนนี้เป็นเป็นการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกในรอบสี่ปี นะซึ่งกนง.ประเมินว่าเศรษฐกิจไทยมีแนวโน้มขยายตัวได้อย่างต่อเนื่อง ทำให้นโยบายการเงินที่ผ่อนคลายมากเป็นพิเศษมีความจำเป็นลดลง และการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายกลับเข้าสู่ระดับที่เหมาะสมกับการขยายตัวทางเศรษฐกิจอย่างมีเสถียรภาพในระยะยาว ควรดำเนินการอย่างค่อยเป็นค่อยไปโดยให้สอดคล้องกับบริบทเศรษฐกิจและเงินเฟ้อในระยะข้างหน้าอืม นะครับ อย่างไรก็ตามนะฮะแบงก์เขายังห่วงลูกค้าหรือลูกหนี้กลุ่มเปราะบาง โดยเฉพาะผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ในสาขาธุรกิจที่ฟื้นตัวช้า และครัวเรือนที่มีรายได้น้อยที่มีความอ่อนไหวต่อค่าครองชีพนะกนง.เห็นควรดำเนินการปรับโครงสร้างหนี้อย่างต่อเนื่อง รวมถึงความเห็นความสำคัญของการมีมาตรการเฉพาะจุดและแนวทางแก้ปัญหาหนี้อย่างยั่งยืนสำหรับกลุ่มเปราะบาง เออให้ผมพูดตรงนี้อย่าเหม็นขี้ฟัน <laughs> ให้การปรับปรับโครงสร้างอย่างนี้อย่างต่อเนื่อง นะเอาพูดให้ฟังนิดนึงเลยก็ได้ ปรับโครงสร้างหนี้อะไรตอนนี้กสิกรไทยนะฮะขายหนี้หึมๆเลยครับขายหนี้กันลุ่มเลยใช้คำนี้แล้วกัน กสิกรไทยนี่คุยกับลูกค้าไว้แล้วด้วยนะว่าจะให้แบบลูกค้าผมนี่แหละ คุยไว้แล้ว แบบนั้นแบบนี้ นะแต่ไม่ใช่ทุกรายนะบางรายคุยจบเรียบร้อยแล้วแต่บางรายเนี่ย เออบางทีลูกค้าก็ยึกยักอ่ะ <laughs> คุยให้จบแล้วไม่รีบไปเซ็น นะ เปลี่ยนเลยครับขายหนี้เรียบร้อย ขายหนี้ไปสินทรัพย์ เจ เค สินทรัพย์ เจ เค บอกไม่คุยไม่ปรับโครงสร้างหนี้ <laughs> หาเงินมาจ่ายอย่างเดียว คือคือแม่งไม่ได้ คือแม่งไม่สนใจอะไรเลยอ่ะมึงเอาเงินมาจ่ายอย่างเดียวอ่ะ นะนี่คือนี่เหรอครับคือ คือเน้นการปรับโครงสร้างหนี้ของแบงก์ชาติ แล้วไอ้แบงก์ชาติเนี่ยก็สนับสนุนเองนะสนับสนุนให้ธนาคารกับบริหารสินทรัพย์มาจับมือจัดตั้งบริษัทขึ้นมาใหม่เพื่อโอนหนี้เสียไปที่บริษัทเนี้ยทำทำไมครับ มันยิ่งเร่งค่า มันยิ่งเร่งการฆ่าการทำลายล้างลูกหนี้ นโยบายนี้ของแบงก์ชาติผมว่าผิดพลาดอย่างรุนแรงเลย คุณไปให้โอกาส ธนาคารกับบริหารสินทรัพย์หรือบริษัทที่มันทวงหนี้มันร่วมกันทำไม ร่วมกันเพื่อฆ่าลูกหนี้อะครับ ตอนนี้ผมบอกเลยลูกหนี้ของกสิกรไทย เละเทะไปหมดแล้วครับตอนนี้ <laughs> จริงๆ เออนี่เล่าให้ฟังนะครับ เล่าให้ฟัง อ่ะต่อดีกว่านะของขึ้นเดี๋ยวผมของขึ้นอืม แบงก์ชาติอัด Soft loan แสนล้านน่านะแบงก์ชาติได้ส่งหนังสือเวียนนะครับในวันที่สิบถึงธนาคารทุกธนาคารเลย บอกว่าตอนนี้มีมาตรการสนับสนุนให้สินเชื่อแก่ผู้ประกอบการ คือสินเชื่อ Soft loan นี่แหละ นะระบุว่าแม้สถานการณ์ภาพรวมจะคลี่คลายและกิจกรรมทางเศรษฐกิจเริ่มกลับมาแต่ยังคงมีความไม่แน่นอนสูงแบงก์ชาติจึงปรับปรุงหลักเกณฑ์สินเชื่อฟื้นฟูโดยเพิ่มประเภทสินเชื่อเพื่อการฟื้นตัว ปรับอัตราดอกเบี้ยเพื่อสนับสนุนนะครับมีผลบังคับใช้วันที่หนึ่งกันยายนนี้จะเริ่มแล้วนะครับสินเชื่อฟื้นฟูตัวสินเชื่อเขาเรียกสินเชื่อเพื่อการปรับตัว นะมีวงเงินราวประมาณราวๆประมาณหนึ่งแสนล้านนะครับดอกเบี้ยสองปีแรก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับวงเงินแต่ละรายไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบล้าน คือถ้าเกิดคุณได้ soft loan ไปไปแล้วเท่าไหร่ สมมติเขาห้ามแต่ละรายห้ามเกินหนึ่งร้อยห้าสิบคุณได้ไปแล้วร้อยหนึ่งคุณก็ได้อีกแค่ห้าสิบนะ สำหรับการการชำระหนี้เขาใช้เวลาห้าปี นะครับอืม แล้วก็มีบสยค้ำประกันสินเชื่อนะโดยแต่ละธนาคารอาจขยายเป็นเจ็ดปีถึงแปดปีก็ได้นะครับทั้งนี้อัตราอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยห้าปีแรกไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในช่วงสองปีแรกของสัญญาดอกเบี้ยไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี คือผมตอนนี้ผมจ่ายหนี้อ่ะเฉพาะเงินต้นผมต้องจ่าย เงินต้นเนี่ยเขาจะหารเป็นตัวเลขตรงๆมาเลยนะ แล้วก็ดอกเบี้ยเนี่ยพอปีที่ปีที่สามผมก็จะโดนดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ละ ตอนนี้ผมโดนดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ อยู่ นะดอกเบี้ยไม่กี่ตังค์อยู่นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับสถาบันเงินที่มีหน้าที่ติดตามการใช้สินเชื่อผู้ประกอบการให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ไม่ให้นำเงินสินเชื่อประเภทสินเชื่อ Soft loan ตัวใหม่เนี้ย ไปชำระหนี้เดิมที่มีอยู่กับเจ้าหนี้คือสถาบันการเงินนะ โดยสถาบันการเงินต้องนำส่งรูปแบบผลิตภัณฑ์ทางการเงินสำหรับสินเชื่อการปรับตัวให้แบงก์ชาติรับรองก่อนกู้ยืมสินเชื่อเพื่อการปรับตัว อ่าคือจะมาโฟกัสการอนุมัติสินเชื่อนะตอนนี้ นะครับ อ่ะทีนี้ก็มาดูกันว่าแต่ละแบงก์เขาเป็นยังไงบ้างอย่างแบงก์กรุงเทพเขาบอกว่าตอนนี้ธนาคารเริ่มคุยกับลูกค้าเพื่อเสนอสินเชื่อเพื่อการปรับตัวละมีทั้งที่สนใจและไม่สนใจเนื่องจากบางรายปรับตัวไปก่อนแล้วบางรายก็ไม่พร้อมปรับตัวเอ้า ซึ่งแบงก์ซึ่งแบงก์ชาติต้องการให้ช่วยลูกค้าในการปรับตัว และให้องค์ความรู้เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงในอนาคต นะครับ โดยที่ผ่านมาเนี่ยแบงก์กรุงเทพได้เสนอลูกค้าเช่นกลุ่มโรงงานที่ใช้พลังงานจำนวนมากแนะนำให้เปลี่ยนเป็นระบบพลังงานโซล่าเพื่อลดค่าใช้จ่าย หรือการเปลี่ยนเครื่องจักรที่มีระบบดิจิตอลกลุ่มโรงแรม การเปลี่ยนตลาดเจาะกลุ่มลูกค้าใหม่หรือโรงพยาบาลนำระบบเทคโนโลยีมาใช้ในการพูดคุยกับคนไข้เป็นต้น ซึ่งเหล่านี้เป็นการปรับตัวของธุรกิจก็สามารถมาใช้วงเงินดังกล่าวได้โอ้โหเหรอแล้วผมจะกู้นี่ผมจะต้องปรับตัวอะไรบ้างวะ <laughs> คิดมุกก่อนจะไปขอยืมกู้เขาบ้างนะสินเชื่อ Soft loan วงเงินใหม่เนี่ย อ่าแบงก์ชาติเนี่ยนะครับเขาบอกว่าไม่ได้ต้องการให้สินเชื่อเพียงอย่างเดียวแต่ต้องการให้ธนาคารช่วยลูกค้าปรับตัวให้ความรู้เรื่องการลงทุนเพื่อเพิ่มขีดความสามารถการหาตลาดใหม่ซึ่งธนาคารก็พยายามดำเนินการต่อเนื่อง ที่ผ่านมาเราก็ปล่อยสินเชื่อ Soft loan และสินเชื่อฟื้นฟูค่อนข้างมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินกู้นะครับ ทั้งหมดนะครับอันนี้คือแบงก์กรุงเทพนะ เอ่อในส่วนของกรุงไทยนะครับ กรุงไทยก็บอกว่าธนาคารมีนโยบายที่จะชะลอการปรับขึ้นดอกเบี้ยทั้งเงินฝากและเงินกู้แต่การปรับขึ้นคงหลีกเลี่ยงไม่ได้คือตัวเนี้ยพูดง่ายตอนนี้หยุดอยู่แต่โอกาสหลีกเลี่ยงยากแต่จะชะลอให้ได้แต่แค่ไหนไม่รู้ต้องรอดูปฏิกิริยาของตลาดก่อนนะครับ เขาบอกว่าจุดสำคัญนะฮะจุดสำคัญนะคุณพยงเขาบอกว่าการดูแลลูกค้ากลุ่มเปราะบางด้วยการขึ้นดอกเบี้ยแบบค่อยเป็นค่อยไปเพื่อให้ธุรกิจและครัวเรือนสามารถสร้างสมดุลระหว่างรายรับและรายจ่ายได้และประคับประคองให้กลุ่มเปราะบางได้ผลกระทบน้อยที่สุด นะครับ อ่ะก็อย่าง Soft loan ก็จะมี เอ่อ ทั้งแบงก์กรุงเทพและแบงก์กสิกรนะ ที่จะช่วยลูกหนี้นะเขาบอกว่าแบงก์กรุงเทพกสิกรนำร่องช่วยลูกหนี้นะครับ แบงก์กรุงเทพได้ประกาศช่วยเหลือลูกหนี้ที่รับผลกระทบจากสถานการณ์ปัจจุบันทั้งการขยายเวลาชำระหนี้ลดดอกเบี้ยรวมหนี้ พร้อมขยายวงเงินบัตรเครดิตจาก หนึ่งจุดห้า เท่าเป็น สอง เท่าของรายได้ แล้วก็กสิกรก็ประกาศต่อยอดโครงการรวมใจไม่ทิ้งกันออกมาตรการช่วยเหลือลูกค้ากลุ่มเปราะบางทั้งลูกค้าบุคคลและลูกค้าธุรกิจที่มีวงสินเชื่อแต่ละผลิตภัณฑ์ไม่เกิน สอง ล้านบาท และไม่ไม่และไม่มีสถานะเป็น เอ็น พี แอล ที่ได้รับผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจที่ซบเซาค่าครองชีพที่สูงขึ้น ด้วยมาตรการลดหย่อนผ่อนชำระต่อเดือน สิบเปอร์เซ็นต์ และมาตรการขั้นขั้นต่ำเอ้าอ่านเหี้ยนานละ เออ อ่ะโอเคมาดูคอมเมนต์ของผู้ว่าบ้างดีกว่านี่นะข่าวนี้ค่อนข้างยาวนะฮะ ผู้ว่าแบงค์ชาติบอกว่าคุณเศรษฐพุฒิบอกว่า จะไม่เร่งขึ้นดอกเบี้ยอ่านะครับจะไม่เร่งขึ้นดอกเบี้ยนะครับ ของไทยเนี่ยนะครับบอกว่าไม่จำเป็นที่ธนาคารธนาคารแบงก์ชาติจะต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยสูงมาก นะครับเนื่องจากที่ผ่านมาการเติบโตของไทยจะกลับเข้าสู่ ระดับก่อนโควิดระบาดก็จะเป็นไปในช่วงปลายปีนะครับคือผู้ว่าแบงก์ชาติมองว่า ปลายปีนี้เศรษฐกิจไทยเริ่มจะดีขึ้นเพราะฉะนั้นยังไม่อยากขึ้นดอกเบี้ยรวดเร็วนัก นะก็จะปรับแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับ เนื่องจากประเทศไทยเนี่ยอยู่ในวัฏจักรเศรษฐกิจที่แตกต่างกันกับต่างประเทศ นะครับเราจะไปปรับตามเขาไม่ได้ ผู้ว่าแบงก์ชาติบอกว่าในขณะที่บางประเทศเนี่ยที่มีเศรษฐกิจก้าวหน้ามากกว่ากำลังดำเนินนโยบายการเงินที่เข้มงวดมากยิ่งขึ้นและในอัตราที่เร็วขึ้น แต่วิธีที่ปล่อยแต่วิธีที่ขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไปเนี่ย นะจะวัดผลได้นะจะช่วยให้มั่นใจได้ว่าเศรษฐกิจไทยจะค่อยๆฟื้นและไม่สะดุด นะครับ ทั้งนี้นะครับดร.เศรษฐพุฒิบอกว่าการฟื้นตัวของการท่องเที่ยวจะเป็นตัวขับเคลื่อนสำคัญของเศรษฐกิจไทย เศรษฐกิจของประเทศจะต้องพึ่งพาการท่องเที่ยวเป็นอย่างมากโอ้โห แหมมันก็ไม่ balance สินะพอไม่มีนักท่องเที่ยวก็ซบเลยนะครับ อ่ะทีนี้ นี่นะเขาบอกว่ามาดูในส่วนของ เค เค กันบ้างเกียรตินาคินภัทรเขาบอกว่า ต้องยอมรับว่าครับว่าเศรษฐกิจฟื้นและมีความเสี่ยงของเงินเฟ้อจริงเศรษฐกิจการการที่เศรษฐกิจจะฟื้นเนี่ย มันมีความเสี่ยงนะครับจากเงินเฟ้อ นะเพียงแต่มีกลุ่มเสี่ยงกลุ่มเปราะบางที่ต้องดูแลซึ่งภาพการออกมาสื่อสารของรัฐมนตรีการคลังเนี่ย และสมาคมธนาคารไทยทำให้มองได้ว่าแบงก์ชาติขึ้นดอกเบี้ยแต่ไม่อยากให้ดอกเบี้ยขึ้น <laughs> งงว่า แบงก์ชาติขึ้นดอกเบี้ยแต่ไม่อยากให้ดอกเบี้ยขึ้นเออคือตัวเองอะขึ้นแต่ไม่อยากให้แบงก์พาณิชย์ขึ้นหรือเปล่า นะ เค เค ก็เลยบอกว่าดังนั้นจึงมีคำถามว่าแล้วกระบวนการส่งผ่านของนโยบายการเงินคืออะไร คือพูดง่ายแบงก์ชาติบอกว่ากูขึ้นดอกเบี้ยแล้วนะแต่พวกมึงอย่าเพิ่งขึ้นนะ <laughs> เออ เค เค บอกอ้าวแล้วมึงจะขึ้นทำไม <laughs> นะเพราะช่องทางที่สำคัญคือแบงก์แต่ธนาคารพาณิชย์ก็รู้ว่ากลุ่มเปราะบางที่เป็นครัวเรือนหรือ เอส เอ็ม อี ก็คงรับมือดอกเบี้ยขึ้นไม่ไหวถ้าจะปรับขึ้นดอกเบี้ยก็คงปรับรายใหญ่และพยายามไม่ไปแตะรายย่อยเพื่อลดผลกระทบต่อกลุ่มเปราะบาง เออนะแล้วเขาก็บอกว่า เค เค นะเขาบอกว่าอาจจะมีลูกหนี้ที่อยู่ในมาตรการช่วยเหลือของสถาบันการเงินซึ่งต้องเริ่มกลับมาชำระปกติ บางส่วนอาจจะยังไม่ไหวตรงนี้แบงก์ชาติคงต้องเข้าไปดูว่าจะจัดการอย่างไรเพื่อมีการปรับโครงสร้างหนี้และช่วยเหลือกลุ่มที่ได้รับผลกระทบจริงๆว่าจะสามารถปรับโครงสร้างหนี้อีกรอบได้หรือไม่ แต่ เค เค ไม่ค่อยปรับให้ลูกค้าหรอกเกียรตินาคินเนี่ยโหด นะโหด บอกเลยผมมีสองเคสที่ต้องคิดดีลกับเกียรตินาคินเนี่ยพรุ่งนี้ก็ต้องไปเจอเนี่ย พรุ่งนี้ไปเจอไม่ใช่เกียรตินาคินโดยตรงนะแต่ว่าเกี่ยวข้องกับเกียรตินาคิน นะอ่ะโอเค นอกเรื่องกลับมาอืม เขาบอกว่านะครับจากการส่งสัญญาณของสมาคมธนาคารไทยคาดว่าธนาคารจะยังไม่ปรับขึ้นดอกเบี้ย เงินกู้ในตระกูล M อ่าตระกูล M มีอะไรมี เอ็ม แอล อาร์ เอ็ม อาร์ อาร์ แล้วก็ เอ็ม โอ อาร์ นะครับแต่น่าจะไปปรับเฉพาะดอกเบี้ยที่ขึ้นคิดจากรายใหญ่แทนขณะที่บางแบงก์ก็ส่งสัญญาณว่าถ้ากนง.ขึ้นดอกเบี้ยอีกรอบแบงก์ก็คงอั้นไม่ไหวแล้วนะ นะอ่าเดี๋ยวอธิบายตระกูล M ก่อน เอ็ม แอล อาร์ คืออัตราดอกเบี้ยนะครับ minimal นะครับ long rate นะฮะ นะครับ แล้วก็ เอ็ม อาร์ ก็คือ minimal retail rate นะฮะ เอ็ม โอ อาร์ ก็คือ minimal overdraft rate นะครับ เอ็ม แอล อาร์ จะใช้ส่วนใหญ่จะใช้กับลูกค้าชั้นดีแล้วก็ เป็นเงินกู้นะส่วนใหญ่จะเป็นเงินกู้แต่ใช้กับลูกค้าชั้นดีนะครับลูกค้าที่เป็นเกรดดีๆอ่ะ แต่ถ้า เอ็ม แอล เอ็ม อาร์ อาร์ นี่เป็นลูกค้าแบบอย่างผมอย่างพวกคุณนี่แหละ <laughs> จะได้ เอ็ม อาร์ อาร์ ลูกค้าบางคนของผมก็เป็นลูกค้าที่เกรดดีแต่ได้ เอ็ม อาร์ อาร์ นะผมถามพี่ได้ดอกเบี้ยอะไรอ่ะ ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวดูหน่อยสิ เอ็ม อาร์ อาร์ บวกสอง เอ็ม อาร์ อาร์ บวกสาม ครูพี่ ระดับพี่นี่แม่งต้องได้ เอ็ม แอล แล้ว เอ็ม อาร์ อาร์ แล้วมีบวกด้วยไม่ได้นะครับ ส่วน เอ็ม โอ อาร์ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอัตราดอกเบี้ยของวงเงิน โอ ดี นะ เอ็ม แอล อาร์ เอ็ม อาร์ อาร์ เอ็ม โอ อาร์ เนี่ยทั้ง สาม เอ็ม เนี่ย เอ็ม แอล อาร์ จะมีอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำกว่านะเช่น เอ็ม อาร์ อาร์ กับ เอ็ม โอ อาร์ อาจจะ ห้าจุดห้า เอ็ม แอล อาร์ อาจจะแค่ ห้าจุดสองห้า อะไรประมาณนี้ นะครับ อืม นะก็เอาเป็นว่าแบงค์เนี่ยเขาบอกว่าเขาจะตรึงเขาจะตรึงต้นทุนได้ไม่เกินหกสัปดาห์ถ้าเกิดมันมีการขึ้นดอกเบี้ย นะแล้วก็จะมีประชุมกันอีกทีวันที่ยี่สิบแปดกันยาเนี่ย นะครับถ้าขึ้นอีกเนี่ยน่าจะขึ้นดอกเบี้ยตามแล้วแหละไม่รอละ นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับเขาบอกว่าการปรับขึ้นดอกเบี้ยของกนง.คาดว่าจะปรับขึ้นทุกครั้งในการประชุมอีกสองครั้งก็คือเดือนกันยาและพฤศจิกา รวมถึงปีหน้าก็จะยังต้องขึ้นอยู่เพราะตอนนี้เงินเฟ้ออยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เงินเฟ้อพื้นฐานอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตามกรอบ เป้าหมายเงินเฟ้อต้องลงอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ถ้าบอกว่าเศรษฐกิจ จะอยู่ในภาวะเงินเฟ้อค้างอยู่แถว สองเปอร์เซ็นต์ นะครับนานแค่ไหน คิดว่าแบงก์ชาติคงทยอยขึ้นไปเรื่อยๆครั้งละ ศูนย์จุดห้า ไปจนกระทั่ง ดอกเบี้ยใกล้ สองเปอร์เซ็นต์ นะ ต่อมาบอกว่าหลังจากแบงก์ชาติจะขึ้นดอกเบี้ยต่อเนื่องแต่มองว่าไม่กระทบแง่เศรษฐกิจ ต่อ จี ดี พี นะเพราะการขึ้นดอกเบี้ยตอนนี้ กว่าจะมีผลกระทบเศรษฐกิจก็ใช้เวลาประมาณสี่ไตรมาสขณะเดียวกันตอนนี้เศรษฐกิจไทย มีแรงขับเคลื่อนสำคัญจากการเปิดเมือง มีนักท่องเที่ยวกลับมาสูงกว่าที่คาดมากกว่า ทำให้ปีนี้เศรษฐกิจโต สามเปอร์เซ็นต์ ได้สบายๆนะ ก็มีการสำนักวิจัยบางสำนักวิจัยก็มีอาจจะมีการปรับตัวเลข จี ดี พี ของไทยเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่า นักท่องเที่ยวเข้ามา มากกว่าที่คาด อันนี้จริง อ่าอันนี้จริงเพราะว่าบินบ่อยบินบ่อยจะเห็นได้นะตอนนี้ตอนนี้ไปสนามบินนี่ คนนี้ต่อคิวกันยาวนะไปแบบสมัยก่อนโควิดไม่ได้แล้วนะฮะคุณต้องไปก่อนล่วงหน้าเพราะว่ากว่าคุณจะผ่านการสแกนเอ็กซเรย์เครื่องนี้คุณก็ยืนรอประมาณ นะ ประมาณเอ่อ เท่าไหร่ล่ะสิบกว่านาทียี่สิบนาทีบางทีอ่ะนะครับอืมนะ อ่ะก็นะรอลุ้นแล้วกันใครที่ เป็นธุรกิจ เอส เอ็ม อี แล้วมีวงเงินกู้กับธนาคารอยู่นะครับสินเชื่อ Soft loan ตัวใหม่มาแล้วนะฮะมาแล้วลองไปขอกันดูนะครับเริ่มหนึ่งกันยายนนี้นะครับ